จะเลือกรับไหมคะว่าคุณจะรับพลังงานในแบบไหน วันนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วอะ เราจะเลือกรับพลังงานแบบไหนล่ะคะ ส่วนตัวแม่ต่ายเองเลยอะแม่ต่ายขอรับพลังงานที่ดีๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือตัวเองกำลังแบบต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง เพื่อไปสู่อีกระดับหนึ่งนะคะ คนเรามีระดับค่ะ เมื่อเราอยู่ระดับนี้แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะก้าว step ไปอีก step หนึ่งอะไปอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นการรับพลังงานของเรามันสำคัญมาก วันนี้จงเลือกรับแต่พลังงานที่ดีๆ แล้วก็คิดแต่ในสิ่งที่ดีๆนะคะแม่ต่ายเป็นคนหนึ่งค่ะที่ยังใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันยังมีตาที่ยังมองเห็นสิ่งที่เย้ายวนใจหรือสิ่งที่เฮ้ยมันไม่ถูกตาไม่ถูกใจแม่ต่ายยังมีความรู้สึกมีความนึกคิดว่าเฮ้ยอันนี้แบบหูมันก็ได้ยิน อันนี้มันไม่โอเคนะเสียงแบบนี้คำพูดแบบนี้เธอพูดได้อย่างไร นั่นอยู่ที่การเลือกรับพลังงานของเรานะคะว่าเราจะรับพลังงานในแบบไหนในแต่ละวัน แล้วถ้าวันนี้เราอยากเป็นคนสำเร็จล่ะคะ เราจะเลือกรับพลังงานแบบไหนคะทุกคน